ในสวรรค์เราทุกคนจะกลายเป็นคนไม่มีแฟนจริงหรือ
CGN Thai.
ยินดีต้อนรับสู่รายการ Living Life ผมนที ตันจันทร์พงศ์จะนำเราศึกษาจากพระคำมาระโกบทที่ 12 ข้อ 13 ถึงข้อ 27
มาระโกบทที่ 12 ข้อ 13 ถึง 27
พวกเขาใช้บางคนในพวกฟาริสีและพวกเฮโรดไปเฝ้าพระองค์ เพื่อจะคอยจับผิดถ้อยคำของพระองค์ เมื่อพวกเขามาถึงแล้วจึงทูลพระองค์ว่า ท่านอาจารย์ เราทราบว่าท่านเป็นคนซื่อสัตย์และไม่ชอบเอาใจใคร และท่านไม่เห็นแก่หน้าใครเลย แต่สั่งสอนทางของพระเจ้าตามความจริง การส่งสวยให้ซีซ่านั้นสมควรหรือไม่ เราควรจะส่งหรือไม่ส่งดี แต่พระองค์ทรงทราบอุบายของพวกเขาจึงตรัสว่า ท่านทั้งหลายมาจับผิดเราทำไม จงเอาเดนาริอันเหรียญหนึ่งมาให้เราดู พวกเขาก็เอามาให้ พระองค์จึงตรัสถามว่า รูปและคำจารึกนี้เป็นของใคร พวกเขาทูลตอบพระองค์ว่า ของซีซ่า พระเยซูจึงตรัสกับพวกเขาว่า ของของซีซ่าจงถวายแด่ซีซ่า และของของพระเจ้าจงถวายแด่พระเจ้า พวกเขาก็ประหลาดใจในพระองค์อย่างยิ่ง มีพวกซาดูสีบางคนมาเฝ้าพระองค์ พวกนี้สอนว่าการเป็นขึ้นจากตายนั้นไม่มี พวกเขาทูลถามพระองค์ว่า ท่านอาจารย์ โมเสสเขียนสั่งพวกเราว่า มีพี่น้องผู้ชายอยู่7 คน พี่ชายคนแรกมีภรรยาแล้วตายโดยไม่มีบุตร น้องคนที่สองจึงรับหญิงนั้นมาเป็นภรรยา แล้วก็ตายโดยยังไม่มีบุตร และน้องคนที่สามก็รับไว้เหมือนกัน แต่ก็ตายโดยไม่มีบุตร ไม่มีพี่น้องสักคนใน7 คนนี้ที่มีบุตร ในที่สุดหญิงคนนั้นก็ตายด้วย เพราะฉะนั้นในวันที่เป็นขึ้นจากตาย หญิงคนนั้นจะเป็นภรรยาของใคร เพราะนางเป็นภรรยาของชายทั้ง7แล้ว พระเยซูจึงตรัสกับเขาว่า นี่ไม่ใช่หรือที่แสดงให้เห็นว่าพวกท่านผิดแล้ว เพราะท่านทั้งหลายไม่รู้พระคัมภีร์หรือฤทธิเดชของพระเจ้า ตอนที่มนุษย์เป็นขึ้นจากตายนั้น จะไม่มีการสมรสหรือยกให้เป็นสามีภรรยากัน แต่จะเป็นเหมือนทูตในฟ้าสวรรค์ ส่วนเรื่องคนที่ตายและถูกทำให้เป็นขึ้นอีกนั้น ท่านทั้งหลายไม่เคยอ่านคัมภีร์ของโมเสสเรื่องพุ่มไม้หรือ ที่พระเจ้าตรัสไว้กับโมเสสว่า เราเป็นพระเจ้าของอับราฮัม พระเจ้าของอิสอัค และพระเจ้าของยาโคบ พระองค์ไม่ได้เป็นพระเจ้าของคนตาย แต่เป็นพระเจ้าของคนเป็น ท่านทั้งหลายเข้าใจผิดมากทีเดียว
พี่น้องที่รักครับในเรื่องของเรามีคนเคร่งศาสนาสองกลุ่มมาพยายามจับผิดพระเยซู คนกลุ่มแรกครับ พวกฟาริสีและพวกเฮโรด ถามพระเยซูว่า พวกเขาควรจ่าย tax ให้กับรัฐบาลโรมที่กำลังขูดรีดคนยิวหรือไม่ แต่น่าเสียดายครับวันนี้เราไม่มีเวลาศึกษาพระธรรมตอนนี้นะ แต่เราจะโฟกัสอยู่ที่คนกลุ่มที่2คนกลุ่มที่2ครับที่มาลองดีกับพระเยซูคือพวกสัดดูสี พวกสัดดูสีเนี่ย ยึดเพียงเบญจบรรณเป็นพระคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ และศาสนศาสตร์ของพวกเขาเนี่ยไม่เชื่อนะครับว่าจะมีการฟื้นขึ้นมาจากความตาย พวกเขารู้ครับว่าพระเยซูเชื่อว่าจะมีการเป็นขึ้นมาจากความตายจึงพยายามมาลองดีกับพระเยซูนะครับโดยสมมุติตัวอย่างขึ้นมาเพื่อที่จะสนับสนุนความเชื่อของเขา ในเรื่องพี่คนโตมีภรรยาแต่พี่คนนั้นเนี่ยต้องเสียชีวิตลง ธรรมเนียมของคนยิวสั่งให้น้องคนที่รองคนต่อไปนะครับมารับพี่สะใภ้เพื่อที่จะมาสืบทายาทให้กับพี่ชาย แต่น้องทั้ง6คนครับ ต้องมาเสียชีวิตทีละคนก่อนจะทำหน้าที่นั้นได้สำเร็จและในที่สุดพี่สะใภ้ก็ต้องตายลงด้วยความเยาะเย้ยนะครับ สัดดูสีจึงถามพระเยซูว่าแล้วผู้หญิงคนนี้จะเป็นภรรยาของใครในสวรรค์ พวกสัดดูสีครับมองไม่เห็นถึงความสำคัญของการเป็นขึ้นมาจากความตาย พวกเขามองไม่เห็นว่าการเป็นขึ้นมาจากความตายเนี่ยสำคัญอย่างไรกับความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ากับคนของพระองค์นะ ประเด็นหลักของเรื่องนี้ไม่ได้อยู่ที่ว่าจะมีการแต่งงานในสวรรค์หรือไม่ แต่ประเด็นหลักของเรื่องนี้อยู่ที่ว่าจะมีการเป็นขึ้นมาจากความตายหรือไม่ พระเยซูจึงยกพระธรรมอพยพบทที่3ข้อ6มาโต้แย้งเหล่าสัดดูสีนะครับ ในข้อ26พระเยซูบอกว่าพระเจ้าตรัสไว้กับโมเสสว่า เราเป็นพระเจ้าของอับราฮัมพระเจ้าของอิสอัคและพระเจ้าของยาโคบ นั่นก็คือพระเจ้าสัญญาครับ ว่าจะเป็นผู้พิทักษ์ ปกป้องอับราฮัมอิสอัคและยาโคบ และในข้อ27นะครับพระเยซูบอกว่าพระองค์ไม่ได้เป็นพระเจ้าของคนตายแต่เป็นพระเจ้าของคนเป็น นั่นก็คือพระเจ้า จะทำตามสัญญานี้ได้อย่างไร นั่นคือถ้าความตายจะเอาชนะคนของคนที่พระเจ้าสัญญาว่าจะปกป้องเนี่ย จะเป็นไปได้ยังไง ด้วยเหตุนี้ครับพระเจ้าถึงต้องเป็นพระเจ้าของคนเป็น ไม่ใช่พระเจ้าของคนที่ตาย พี่น้องครับการเป็นขึ้นมาจากความตาย และการมีชีวิตอยู่กับพระเยซูตลอดไปเนี่ย ทำให้ความสัมพันธ์ที่เราคิดว่ามันสำคัญเนี่ยกลายเป็นเรื่องรองทันทีเลยนะครับ พระเยซูบอกในมัทธิวบทที่10ข้อ37นะครับว่าผู้ใดรักบิดามารดายิ่งกว่าเราก็ไม่คู่ควรกับเรา ผู้ใดรักบุตรชายและบุตรสาวยิ่งกว่าเรา ก็ไม่คู่ควรกับเรา หรือในพระธรรมลูกาบทที่14ข้อ26นะครับ บอกว่าถ้าใครมาหาเรา และไม่ชังบิดามารดา บุตร ภรรยาและพี่น้องชายและหญิง แม้แต่ชีวิตของตัวเองคนนั้นจะเป็นสาวกของเราไม่ได้ พี่น้องครับพระเยซูพูดแรงมากเลยนะครับ แรงมากเลย ในโลกของปัจจุบันในโลกปัจจุบันที่เราอาศัยอยู่เพราะเรายังไม่เข้าใจอย่างสมบูรณ์ว่าพระเยซูรักเราแค่ไหน เราจึงต้องต่อสู้กับความรักคนอื่นมากกว่าการที่เรารักพระเยซูครับพี่น้อง ไม่ใช่ว่าเราจะหมดไปซึ่งความเป็นพ่อแม่ หรือว่าความเป็นลูกหลาน หรือว่าความเป็นสามีภรรยาหรือว่ากับคนที่เรารักนะครับ ไม่ใช่ แต่เมื่อพระเยซูนำเราให้เป็นขึ้นมาจากความตายแล้วและในโลกนี้จะสิ้นแล้วซึ่งความบาปทั้งปวง เราทุกคนครับพี่น้อง จะสัมผัสถึงความรักของพระเยซูและเราจะรักพระองค์อย่างสมบูรณ์ครบถ้วน จนเมื่อเปรียบเทียบกับความสัมพันธ์อื่นๆแล้วเนี่ย ความสัมพันธ์เหล่านี้ยังมีอยู่นะครับ แต่ก็จะเปรียบเทียบไม่ได้กับความรัก ที่เรามีต่อพระเยซูน้องครับ สำหรับคริสเตียน การรักและการให้เกียรติพ่อแม่ การรักและการปกป้องลูก การรักและสัตย์ซื่อต่อคู่สมรสของเรา ความสัมพันธ์เหล่านี้สำคัญมากๆเลยนะครับต่อความเป็นมนุษย์ของเรา แต่ในที่สุดแล้ว ความสัมพันธ์ที่สำคัญเหนือความสัมพันธ์อื่นใด คือความสัมพันธ์กับพระเยซูคริสต์ พระผู้ไถ่ของเรา มากกว่า พ่อแม่ของเรา มากกว่าลูกๆของเรา มากกว่าคู่สมรสของเรา ขอพระเจ้าเมตตานะครับ ให้เราเข้าใจมากขึ้นทุกวัน ว่าพระเยซูรักเรามากแค่ไหน เพื่อเราจะตอบสนองความรัก นั้นอย่างเหมาะสมมากขึ้นทุกวันเช่นกัน ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระเจ้า เราขอบคุณพระองค์พระเจ้าค่ะ ที่พระเยซูทรงรักเรา เราอาจจะไม่เข้าใจทั้งหมด ว่านั่นหมายความว่าไงจริงๆแต่ขอพระองค์ทรงเติมให้เราเต็มพระเจ้าค่ะให้เราเข้าใจมากขึ้นทุกวันทุกวัน ถึงความรักที่พระองค์ทรงมีต่อเรา ให้เราเข้าใจถึงข่าวประเสริฐขององค์พระเยซูคริสต์มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นทุกวัน เพื่อเราจะสามารถตอบสนองความรักนั้นได้อย่างเหมาะสมในที่สุด ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ถ้าพี่น้องรู้สึกว่าได้รับพระพรให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม YouTube และ Facebook ของ CGN thai และพี่น้องสามารถที่จะสนับสนุนด้วยการอธิษฐานเผื่อ CGN thai และถวายให้กับ CGN thai ก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับ